คือเราถ้าเรามุ่งหวังในเรื่องให้ร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือผู้ป่วยนะฮะผู้
อืม ค่ะ
ครับ
ป่วยทุกโรคทานได้เลยโดยเฉพาะผู้ป่วยไม่แข็งแรงอยู่แล้วสมควรทานเพื่อบำรุงร่างกายทั่วไปก่อน
อ๋อ ครับไม่มีใครที่แข็งแรงที่สุดหรอกไม่มี
อืม
ใช่ฮะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าจะป่วยเป็นโรคแล้วเนี่ยเราต้องวินิจฉัยโรคให้ดี
นะ อืม ครับ
เราอาจจะต้องใช้หลินจือเนี่ยควบกับยาอย่างอื่น
อืม
ซึ่งคือเราแนะนำว่าไม่อย่าไปคิดว่าสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าหลินจือจะเป็นเทวดาที่จะรักษาได้ทุกโรค
อืม รักษาได้ทุกโรค
อืม
เราต้องวิเคราะห์โรคให้ถูกต้องแล้วก็ขนาดของการใช้หลินจือหรือว่าการใช้ควบกับยาอื่นๆเนี่ยหรืออาจจะใช้กับสมุนไพรอย่างอื่นเนี่ย
ครับ อืม อืม
เราอาจจะทานวิตามินอยู่เอง
อืม
ครับ
แล้วเลือดหลินจือเข้าไปร่วมอีกอย่างหนึ่งก็ได้
ค่ะ แสดงว่าเห็ดหลินจือนี่เป็นทั้งยาบำรุงได้และเป็นทั้งยารักษาโรคได้ถูกไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อืม
อ๋อเป็นทั้งสองแง่เลย
หากเป็นทั้งสองอย่าง
ครับ
ค่ะ
นะ
ถ้ามองในทางการแพทย์จีนจะมีหยินหยาง ร้อนเย็น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเห็ดหลินจือนี่เป็นชนิดไหนฮะ
ก็เท่าที่ฟังมาจาก แพทย์จีนหลายๆคนก็มีความเห็นแตกต่างกันบ้างนะฮะ
ค่ะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าอุ่นบางคนก็บอกว่าเย็นบางคนก็บอกว่าร้อนนะ
อืมครับครับ
ค่ะ
แต่ที่ที่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยไม่ว่าเย็นหรือว่าร้อนเนี่ยคือลิ้นจือก็ใช้ได้ทั้งสองฝ่าย
ครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อก็ถือว่าเป็นกลางอย่างเงี้ยนะคะ
มันมัน เหมือนเหมือนกับที่เราทดลองทางทางวิทยาศาสตร์มาแล้วเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายๆเป็นเป็นกลางมากกว่าเขาจะปรับสมดุลให้
ค่ะ อืม อื
อ๋อ
แต่ว่ามันขึ้นกับการการทานปริมาณมากน้อยแค่ไหนด้วย
ม
ครับ
อ๋อ
คือบางทีถ้าทานมากเกินไปก็อาจจะเกิดผลอย่างนี้ทานน้อยเกินไปก็เกิดผลอย่างนี้เท่า
อืม จริงๆเรามองเป็นอาหารที่มีประสิทธิภาพ
อืม ใช่
มากกว่าอาหารธรรมดาก็แล้วกันนะ
ใช่
เอาเอาง่ายๆดีกว่าถ้าสมมุติว่าใครทานเห็ดหอมได้ก็ทานหลินจือได้
ค่ะ เออเออใช่ถูก
อืม ผมชอบกินเห็ดหอมด้วย
อันนี้เราคิดอ่า
มีเหมือนกันคนจีนจะ
อืม
ครับคือถ้าใครทานเห็ดได้ก็ทานเห็ดหลินจือ
ชอบ
ครับอ่า
ได้ไม่ค่อยไม่อันนี้อันนี้ตรวจสอบง่ายๆ
อืม
ครับ
เออ
คุณหมอครับ ถ้าผมมีดอกเห็ดหลินจืออยู่ แต่ว่าบ้านผมคงไม่ใช่ไซส์นี้นะฮะ
ค่ะ
ผมจะทานยังไงฮะ
ถ้าอยากทานเป็นยาบำรุงก่อนอะ
เอออยากทานเป็นยำ
ก็ง่ายมากเลยเรารอให้หลินจือแก่นะแล้วก็เอาไปอบนึ่งให้
ครับ
แล้วเรา
อืม
ฆ่าเชื้อโรคก่อน
จะรู้ได้ไงว่ามันแก่อะคะ
แก่แล้วก็จะแข็งเหมือนไม้
อ๋อ
นะ
ปอก
อ๋อ
แข็งเหมือนไม้เลยครับ
ปอกปอกปอกอย่างนี้
คือทานไม่ได้เอาไปแทะไม่ได้
แต่แต่คือ
นะฮะ
ฟันหักแน่
อมๆก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ฮะคืออันนี้เราก็เอาไปต้มเป็นน้ำออกมานะ
ๆต้มค่ะ
อ๋อ
คือถ้าต้มน้อยๆก็เป็นน้ำชาดื่มบำรุงร่างกาย
ครับ
ค่ะ
ทั่วๆไปถ้าต้มมากๆเลยข้นมากๆเลยก็กลายเป็นยาแล้ว
อืม
เป็นเป็นซุปเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อันนี้รักษาโรคได้แล้ว ใช่ครับ
อืม
เป็นอ๋อ
เป็นซุปหรือไปผสมไปผสมกับอะไรก็ได้
อ
อ
นะ
ืม
ื ม
คุณหมอคะมันสามารถบำรุงร่างกายได้มันสามารถรักษาโรคได้แต่หนูเป็นผู้หญิงค่ะเรื่องความสวยความงามนี่ได้ไหมคะ
ในเรื่องของเวชสำอางแล้วเนี่ยเครื่องสำอางที่มีชื่อเสียงของโลกหลายหลายบริษัทด้วยกันเนี่ย
ค่ะ หลายแบรนด์ใช่ไหมคะ
อืม
ฮะหลายแบรนด์เนี่ยคือใช้หลินจือผสมเข้าไป
อ๋อเป็นเวชสำอางแล้วอย่าง
อืม
ครับผสมเข้าไปแล้ว
นี้ค่ะ
เป็นหนึ่งในส่วนผสมใช่ไหมครับ
ก็เอามา ครับแล้วเขาเขียนไว้เลยว่าเอ่อ eternal youth หมายความว่าแก่เอ่อหนุ่มสาวไม่รู้จบ
อืม
อืมคือใช้เพื่อความหนุ่มความ
เห็นไหมล่ะ
ใช
สาวนะ
อื่
อืม
แต่ว่าถ้า
มความเยาว์วัย
ถ้าพูดถึงถึงถึงการแพทย์แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยการไหลเวียนเลือดจะดีขึ้นอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
คนที่ซีดซีดเลือดลมดีขึ้น
อืม
แล้วก็
ค่ะ
สารอาหารออกซิเจนมาเลี้ยงผิวได้มากขึ้นเนี่ย
ครับ
ผิวย่อมสวยอยู่แล้ว
ค่ะ เอ
อ่า
นะอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขามาใช้เป็นทา
อ ค่ะ
มันมีสาร antioxidant อยู่
ครับ
ที่อยู่ที่ผิว
ครับ
คือต้านอนุมูลอิสระทำให้ไม่แก่ไม่ย่น
ค่ะ ค่ะ
ได้เลย
ไม่เหี่ยว
อีกอย่างหนึ่งคือมันมีสารที่ช่วยในเรื่องของของผิวที่
อืม
ทนต่อแสงแดด
อืม
เพราะนั้นคือจะไม่ค่อยดำก็จะมีส่วนที่ต้านรังสี
อ๋อ
ครับ
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องต้านรังสีด้วย
อ๋อ ค่ะงั้นพี่นัทควรเลยนะ
อืม เดี๋ยวพี่เก็บดอกนี้กลับบ้าน
ครับ ก็อันนี้อันนี้เป็นแบบทาแต่ว่าทานก็ก็ได้ผลเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
ครับคือกินเพื่อการบำรุงเพื่อจะทำให้ร่างกาย
เออ ค่ะ
ผิวพรรณดีขึ้นนี่แน่นอน
มีความสมดุลมีสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ย
ใช่ใช่
เลือดลมไหลเวียนดีอะไรอย่าง
ทำได้แน่นอน
ครับ
งี้
ครับผม
หลังจากฟังสรรพคุณของเห็ดหลินจือจากกูรูตัวจริง ด้านเห็ดหลินจือกันไปแล้วนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะยังมีไอเดียที่น่าสนใจนั่นก็คือ การนำเห็ดหลินจือไปผสมกับสมุนไพรต่างๆ อีกหลากหลายชนิดครับ เพื่อเพิ่มสรรพคุณทางยาของเห็ดหลินจือให้มากขึ้นไปอีก เราไปฟังจากคุณเมธีจรัสเรืองดำรง ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดหลินจืออีกท่านหนึ่งครับ
เห็ดหลินจือนี่นะฮะเป็นเป็นที่สนใจของนักวิจัยทั่วโลก
อืม
อืม
นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจากการศึกษาเนี่ย ในเห็ดหลินจือเนี่ยจะมีตัวยาซึ่งมีสรรพคุณในการรักษาโรคตัว
ครับ อืม
ค่ะ
ยาที่ว่าเนี่ยมีมากถึงร้อยกว่าชนิดและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็ดหลินจือยังมีคุณค่าทางโภชนาการมีวิตามินต่างๆเนี่ยเทียบเท่ากับพวกอาหารเสริมทั่วไป
อืม ค่ะ ที่ร่างกายเราต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ในเห็ดหลินจือใช่ครับ
จริงๆแล้วเป็นอาหารเลยดีกว่ามั้งครับใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นอาหารเสริมก็ได้
อยากรู้ค่ะว่าสายพันธุ์ที่เลือกใช้นี่
ครับ
อ๋อสายพันธุ์เนี่ยเห็ดหลินจือ
เป็นสายพันธุ์ไหนคะ
ในธรรมชาติมีเป็นร้อยสายพันธุ์
อ่าเยอะมาก
อืม
แต่ถ้าดีที่สุดก็คือสายพันธุ์สีแดง
สายพันธุ์สีแดง
สายพันธุ์สีแดง
สีแดงสีแดงก็จะม
แล้วมันมีลักษณะพิเศษยังไงบ้างครับ
ี ก็มีตัวยาเยอะที่สุดเยอะในสัดส่วนที่หลายๆเท่าของเห็ดหลินจือสีอื่น
อืม
เช่นสี
อ๋อ
อ๋อ
ดำสีขาวพวกนี้
อืมอืม
โดยทั่วไปนี่เห็ดหลินจือตามท้องตลาดเนี่ยมี
ค่ะ
มีมากมายหลายยี่ห้อเลยเรา
ใช่ใช่
ครับ
ก็ต้องเลือกรับประทานให้ให้ดีอย่างยี่ห้ออื่นเนี่ยผมแนะนำนิดนึง ดูที่ราคาก่อน
อ่า
อืม
หนึ่งบางที
สมเหตุสมผลไหมอะไรเงี้ย
ในท้องตลาดใช่บางทีมีเม็ดละบาทสองบาทสามบาทก็มี
ครับ
จริงเหรอคะ
แต่นั้นเขาเอาเอาเห็ดมาบดบดให้เราใส่แคปซูลทาน ซึ่ง
อ๋อ
อืม
ทานไปไม่ได้ผล
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าร่างกายไม่สามารถดูดซึมตัวยาในเห็ดหลินจือออกมาได้
ทำไมอ่ะ
เหมือนเรากินเปลือกไม้แล้วก็มัน
ไม่มีประโยชน์
เออเออ
ก็เป็นไฟเบอร์เป็นกากเป็นใยไปอ๋อ
ใช่ไม่มีประโยชน์แต่สำหรับผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
พิเศษกว่าอย่างอื่นเป็นเป็นการผลิตรูปแบบใหม่จะเอาพวกสมุนไพรเช่นโสมกระชายนะครับ
อืม
อ๋อ
ลงไปผสมตามกรรมวิธี
อืม
ค่ะ
นะฮะเวลาอุณหภูมิต้องได้เท่านี้นี้
อืม
มันสามารถจะดูดตัวยาในเห็ดหลินจือออกมาได้
แล้วทำไมต้องเลือกเป็น
ซึ่ง
อ๋อ
สมุนไพรสเอ่อสองอย่างเนี่ยคะมี
มีอะไรได้บ้างมีอะไร
เพราะ
โซ
บ้างนะครับ
ว่าอย่างอื่นมันมันประสิทธิภาพจะไม่เข้ากันได้ดี
ครับผม ครับ
อ๋อมันไม่จูนเข้าหา
ถ้า
อ
กัน
ใช่ใช่
ื ม
อ๋อ
ถ้าตามตำรับของเราเนี่ย มันก็จะได้ผล
คิดตำรับเองด้วยเหรอคะ
จากการค้นคว้าด้วย
อืม
อ๋อ
ค้นคว้าว่าเออสมุนไพรแอ่งโสมนะ
ครับ
ค่ะ
มันมีประสิทธิภาพยังไงอะไรยังไง
อืม
อืม
แล้วก็มาทดลองดู
ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
อ่ามีโสมแล้วมี
จนได้ตำรับนี้ออกมา
มีโสมเกาหลี
โสมเกาหลี
กระชายดำแล้วก็มีอีกคะ
กระชายดำอะไรอีกฮะ
แล้วก็มีหัวแห้วหมูหญ้าหัวแห้วหมู
หัวแห้วหมู
อันนี้คืออะไรอะคะ
ยาแห้วหมูนี่ก็ของของไทยของจีนก็มี
ของไทยของจีนก็มี
มันมันคืออะไรอันนี้อันนี้เป็นความรู้
ก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่ง
อืมอืม
ที่มันให้สรรพคุณยังไงคะถ้ามันตัวเดียว
สรรพคุณก็บำรุงร่างกายเหมือนกัน
ค่ะ
อืมอืม
นะฮะ
อืม
ครับผม
เมื่อสามอย่างสี่อย่างนี้มารวมกันปุ๊บ
ค่ะ
มันก็จะมีสรรพคุณตามที่
โอเค
ได้ได้ได้เกริ่นมาแล้วว่า
ก็ได้เป็นคุณสมบัติพิเศษขึ้นมา
ว่า พอทานปุ๊บเนี่ยจะได้ตัวยาจากเห็ดหลินจือทั้งหมดเลย
อืม
อ๋อคือแบบปกติจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการต้มน้ำทาน แต่อันนี้อาจจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่าใช่ใช่พอเราทานเข้าไปปุ๊บร่างกายก็สามารถดูดซึมเลย
อืม
เสร็จแล้วไม่พอ
อ๋อ
อืม
ไอ้สมุนไพรเหล่านี้มันดึงตัวยาไปกระจายไปทั่วร่างกายด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ร่างกายเรามีอะไรอักเสบบริเวณส่วนไหนอะไรพวกนี้
อืม
มันก็จะรักษาให้ได้
อืม
ในช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการนำเห็ดหลินจือมาทานเพื่อเป็นทางออกให้กับปัญหาสุขภาพของตัวเองครับ คุณผู้ชมติดตามได้ช่วงหน้าครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ เค วาย เค Alkaline Water Change Your Water Change Your Life ผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือผสมสมุนไพร บี แอล เก้าเก้า
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณอาภูลสวัสดิ์ครับคุณอาเป็นอีกท่านหนึ่งครับที่ใช้เห็ดหลินจือมาบำบัดอาการต่างๆครับคุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอาครับคุณอาเคยใช้เห็ดหลินจือในการบำบัดอาการโรคต่างๆใช่ไหมครับอืมครับก่อนหน้านี้คุณอาเป็นโรคอะไรบ้างหรือมีอาการอะไรบ้างฮะ
เมื่ออดีตคุณอาเป็นโรคมะเร็งในต่อมลูกหมากซึ่งเป็นโรค
มะเร็งถึงขั้นมะเร็งเลยนะ
กรรมพันธุ์ของของของพี่น้องของคุณอา
อาการมันเป็นยังไงบ้างเอาต่อมลูกหมากโตก่อนหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเงี้ย
ต่อมลูกหมากโตเนี่ยเป็นเป็นเรื่องอันตรายที่สุดของ
อืม
ผู้ชายทุกคน
ครับอืม
ถ้าถึงอายุสี่สิบขึ้นไปแล้วนะมีโอกาสเป็น
ครับครับ
มะเร็งในต่อมลูกหมากถ้าไม่รักษา
อืม
คือปัสสาวะเจ็บ
เจ็บนะฮะ
ปวด เป็ดเจ็บปวด
เจ็บนี่คือเขาเจ็บด้านในหรือเจ็บด้านนอก
และเจ็บด้านในกระปิดกระปรอย
เออเออ
ออกมาเป็นหยดหยดหยดนั่นแหละนั่นนั่นคือขั้นแรกขั้นแรกของการเป็น
เป็นหยดหยด มัน ร้อนแสบอะไรไหมฮะ
ไม่ร้อนไม่แสบแต่มันปัสสาวะขัดหมด
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องเข้าห้องน้ำทั้งวัน
เข้าน้ำนิดนิดหน่อยๆวิ่งเข้าเข้าบ่อย
อ๋อ
อั้นอั้นไม่ได้
ครับผมทรมานกับชีวิตประจำวันมากไหม
โอ้ทรมานมากใครเป็นโรค มะเร็งในต่อมลูกหมาก
อืมคุณอาทำงานอะไรตอนนั้น
คุณอาเมื่ออดีตฮะ
ครับ
เป็นนักมวย
นักมวย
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 นักมวยชื่อดังด้วยนะ
อ่าอ่า
ปราบธรณีเมืองสุรินทร์เจ้าของหมัด
ปราบธรณีเมืองสุรินทร์นะครับ
เจ้าของหมัดผีพรายหลังจากนั้นก็มาเล่นการเมืองเป็นผู้แทนราษฎรของจังหวัดสุรินทร์เจ็ดสมัย
มัน มันมีผลกระทบต่อการงานไหม
มีมากมายนะฮะถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนี่นะฮะคุณอาบอกว่าทำอะไรก็ไม่ได้
อืม ครับ
ไม่ว่าจิตใจก็ไม่ผ่องใส
อืม
เป็นห่วงต่อสุขภาพอย่างเดียว
ครับอืม
คือต้องทำยังไงเพื่อให้มีความแข็งแรงสุขภาพจิตดี
ครับ อืม
ก็คือร่างกายต้องดี
คือคุณอาหาวิธีอยู่ตลอดว่าจะทำไงให้ร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับหลังจากที่
คุณอาไปอ่านในตำรา
อืม
ตำราจีนซึ่งเป็นแพทย์แผนโบราณจีนนะฮะ
อืมอืม
เขาบอกว่าไม่มีอะไรดีเท่าเห็ดหลินจือซึ่งเป็นตั้งแต่สมัย
อืม
สมัยเป็นพันปีแล้วนะฮะไอยานี้
ครับ มันยาวนานที่สุด
มันยาวนานมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็มีบันทึกด้วย
ครับโอเค
นะฮะก็
แล้วคุณอาคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะช่วยเราได้ถูกไหม
ใช่อันนี้น่าจะช่วยก็ลองลองลองเอามามากินดู
อ่า ครับเป็นไงกินยังไงฮะกินยังไงก่อนถามก่อน
แล้วก็ ถ้า ก็เขาผลิตเป็นเป็นแคปซูลมันสะดวก เมื่อก่อนเอาเห็ดหลินจือมาต้มอย่างเดียวนะมาต้มมาเป็นยาสมุนไพรเดี๋ยวนี้ก็กลั่นเป็นเห็ดหลินจือ
โอเค อ่า โอเค
เป็นแคปซูล
เอาแบบสะดวกสะดวกเพราะว่าเราเดินทางบ่อย
พอเราเดินทางบ่อยจะมีพกได้
นานเท่าไหร่ถึงเห็นผลนะ
ไม่เกินยี่สิบวัน
ยี่สิบวันเห็นผล
ไม่เกินยี่สิบวัน
โอเคมาฟังกันดีกว่าว่าคุณอาเห็นผลอะไรบ้างครับ